สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ วันนี้มุนจะมาอัปเดตค่ะ อัปเดต อัปเดตแปลงผักยกพื้นของเฮาเนาะค่ะเนาะ เนี่ย พืชผักที่อยู่ในแปลงก็จะมี mini cos ค่ะ mini cos แล้วก็ก็จะเป็นผักกาด ผักกาดกวางตุ้ง โคมัสนะเนาะค่ะนี่ ที่มันเหลือนะคะ ที่บุ๋มเอามาปลูกไว้นี่นี่ เมื่อวานนี่บุ๋มก็หว่านเปลือกไข่ค่ะ หว่านเปลือกไข่ใหม่ หลังจากที่ฝน ฝนก็ตกค่ะ ฝนตกกระหน่ำโดยที่บ่หยุดเลยค่ะนี่ เพิ่ง เพิ่งจะหยุดค่ะ เพิ่งจะหยุดได้บ่กี่ชั่วโมงเอง เดี๋ยวก็จะเทมาใหม่แล้ว ลมเริ่มมาแล้ว ฝนกับแดดแข่งกันค่ะพี่น้อง อันต้นนี่แม่น นี่ อันนี้แม่นหอมค่ะ หอมแขก บุ๋มลองเอามาปลูกเบิ่งเนาะ เนี่ยเขาก็งามอยู่ กะว่าจะได้สองหัวมั้งนี่ เพราะว่าเขามีสองต้นค่ะ <laughs> ผมเอามาปลูกลองปลูกเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลองปลูกเบิ่งต้นหนึ่งหัวหนึ่งอะค่ะ ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งมาผมก็เอามาลงดินเลยค่ะนี่ เอาลงดิน แล้วเขาก็แตกมา ใบเขาก็น่าจะกินได้เนาะ เพราะว่าบุ๋มเคยเห็นบางคนเพิ่นปลูกสำหรับไว้ถ้ากินใบ กินใบพร้อมค่ะ สวยดีอยู่ค่ะ นี่เห็นบ่แดดมาแล้ว ผักของเราก็ใกล้จะได้กินแล้วค่ะ เดือนกว่าๆแล้ว เดือนกว่าแล้วค่ะนี่ ได้ส่ำนี่ล่ะ ผักเดือนกว่า ฝากกันไปนั่นก็สิแม่น เอ่อ สลัดไอซ์เบิร์กเนาะพี่น้อง ไอซ์เบิร์กค่ะ พู้น ลมมาแล้ว ฝนก็สิเตรียมมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้บุ๋มก็สิอยากมาถามแหน่เนาะ มาอัปเดตพืชผักพร้อม ก็มาถามผู้ใดที่มีประสบการณ์เนาะค่ะ ที่ยังบ่ได้รับพินเนาะ คือบุ๋มเนี่ยค่ะ บุ๋มยังบ่ได้รับพินเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งแต่เขาส่งอีเมลมาครั้งแรกตอนที่บุ๋มได้สิบเหรียญเนาะ ตอนนั้นมันก็เดือนกุมภาค่ะ แบบว่าผ่านโดยบ่รู้ตัวค่ะ เพราะว่าบุ๋มก็หยุดการทำคลิปไปเป็นสี่ห้าเดือนพู้นล่ะค่ะ สี่ห้าเดือนเนาะ บุ๋มก็เออ บุ๋มก็บ่ได้สนใจหยังเดะค่ะ ก็คือบุ๋มก็บ่ได้เร่งรีบเนาะ พอมาเดือนกุมภาก็เข้าไปเบิ่งมันได้สี่พันหนึ่งร้อยกว่าชั่วโมงเนาะ มันผ่านมาร้อยกว่าชั่วโมงแล้วบุ๋มค่อยรู้ บุ๋มก็เพิ่งเข้าไปเช็กอีเมลค่ะว่าเขา เขาส่งพินมาให้บุ๋มแล้วตามที่อยู่เนาะ แล้วก็เขาให้บุ๋มรอภายในสอง สองถึงสามสัปดาห์หรือสองถึงสี่นี่ล่ะ บุ๋มก็จำบ่ได้ บุ๋มก็รอ พอรอแล้วยังบ่มา บุ๋มก็เลยว่า เอ๊ะ มันเป็นแปลกๆ บุ๋มก็เลยขอไปอีกค่ะ บุ๋มเข้าไปค้นข้อมูลวิธีขอพินเนาะ ขอพิน ขอพินทดแทนน่ะค่ะ เข้าไปขออีกรอบสอง รอบสามก็ยังบ่มา รอบสามเด้ค่ะ บุ๋มขอแค่สามรอบเอง พอสามรอบแล้วมันครบ มันจะครบสี่เดือนหรือจักเดือน มันจะครบสี่เดือนนี่ล่ะค่ะ เดือนที่สี่เข้าเดือนที่สี่ เพราะว่าบุ๋มขอได้เพียงสามเทื่อแม่นบ่ เขาให้ขอสี่เทื่อแม่นบ่ค่ะ เขาถึงจะอันนี้มา แต่ว่าบุ๋มขอได้สามครั้งค่ะ เขาก็มีอีเมลมาบอกว่า เขาจะหยุดโฆษณาบุ๋มถ้าบุ๋มบ่ยืนยัน อ่า บ่ยืนยันที่อยู่เนาะค่ะเนาะ หรือว่าบ่ยืนยัน อ่า หมายเลขพินอิหยังเรานี่ล่ะค่ะ บุ๋มก็ยิ่งบ่ บ่เข้าใจอยู่ บุ๋มบ่ค่อย บ่ค่อยสนใจเรื่องนี้ปานใดค่ะ ปวดหัวค่ะพี่น้อง แฮ่งคิดแฮ่งปวดหัวก็คือว่า เออ เงิน เงินนี่มันได้ยาก มันได้ยากอีหลี <laughs> ได้ยากอีหลีค่ะ ก็จั่งใดบุ๋มก็ขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่ช่วยยู้ช่วยดันเนาะ ช่วยยู้ช่วยดัน ตอนนี้น่ะบุ๋มก็ครบ ครบร้อยแล้วค่ะ ครบร้อยแล้ว พอครบร้อยเหรียญแล้วเนี่ย เขามี อ่า ข้อความมาให้บุ๋มว่า ตอน ตอนที่เขามี อ่า ส่งอีเมลมาน่ะ ตอนนั้นบุ๋มได้อยู่ประมาณเก้าสิบนี่ล่ะ เก้าสิบกว่านี่ล่ะเนาะค่ะ แล้วบัดนี้เขาเลยบอกว่าให้บุ๋มน่ะยืนยัน ยืนยัน อ่า หมายเลขพินที่เขาส่งมาให้ แต่ว่าบุ๋มบ่ได้รับพินเลยค่ะ พี่น้อง พอมันครบสี่เดือนแล้วแม่นบ่ โฆษณาบุ๋มหยุดเลยค่ะ หยุดภายในมื้อหนึ่ง บุ๋มก็เลย เอ้ย เฮ็ดจั่งใดดี โฆษณาหยุด ปวดหัวเลย ปวดหัว บุ๋มก็เข้าไปถามคนนั้นถามคนนี้ เข้าไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ว่าเขาเฮ็ดจั่งใด บุ๋มก็เลยไปยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดยังมีประสบการณ์บุ๋มก็อยากมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะ บุ๋มก็เลยเข้าไปยืนยันตัวตนค่ะ ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน แล้วก็ที่อยู่ของบุ๋มอยู่นี่ เพราะว่าตอนที่บุ๋มสมัคร อ่า YouTube ใหม่ๆน่ะ บุ๋มอยู่บ้านเนาะ อยู่เมือง อยู่บ้านนอกเราค่ะ อยู่เมืองไทย บุ๋มก็ใส่ที่อยู่ไป แล้วบุ๋มก็เปลี่ยน บุ๋มก็บ่แน่ใจคือกัน แล้วบุ๋มก็เลยเปลี่ยนที่อยู่ แล้วก็โปรไฟล์การรับเงินใหม่ค่ะ มันยุ่งยากอีหลีค่ะพี่น้อง บัดนี้น่ะ พอบุ๋มเข้าไปเปลี่ยนแล้วแม่นบ่ บุ๋มก็บ่รู้ว่าเขาส่งมาทางใด บุ๋มก็เลยมายืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนของบุ๋ม แล้วก็ที่ ที่อยู่เนาะ เพราะว่าบุ๋มเรียนอยู่เนาะค่ะ บุ๋มเรียน เพราะว่าบุ๋มก็ยังมีเอกสารเรื่องการเรียนของบุ๋ม บุ๋มก็เลยยื่นไป เพราะว่าเขาบอก บางคนเพิ่นก็บอกว่าให้แนบไฟล์ไปนำ ก็สิแนบไฟล์ก็คือถ่ายรูปบัตรประชาชนของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็ที่อยู่ตาม อ่า เอกสารของทางราชการเนาะค่ะเนาะ ที่เป็นใบค่าไฟแหน่ ค่าเราเสียโทรศัพท์แหน่ บุ๋มบ่มีเนาะค่ะ เพราะว่าบุ๋มบ่มีใบ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่ะจะเป็นแฟน จะเป็นชื่อแฟนหมดเลยค่ะ บ่ว่าจะเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์เนี่ย จะเป็นชื่อแฟนหมดเลยของบุ๋มเนาะ แต่บุ๋มบ่มีหยัง บุ๋มก็เลยลองยื่นเอกสารทาง อ่า ราชการเบิ่ง ก็คือบุ๋มเรียนหนังสืออยู่เนาะค่ะ บุ๋มเรียนหนังสือที่อยู่ว่าเวลา อ่า ทางโรงเรียนเขาส่งมาเนี่ย บุ๋มก็จะแนบไฟล์ตัวนั้นไปค่ะ พอบุ๋มแนบไป บุ๋มก็ถ่ายรูปส่งแนบไปบัตรประชาชนของบุ๋ม แล้วก็จะแนบไฟล์ทางอ่าเอกสารทางราชการนั่นล่ะไปค่ะ ไปแทนอ่าใบเสียค่าไฟเสียค่าโทรศัพท์นี่ล่ะ ไปแทนบุ๋มแนบไปอยู่แล้วก็สองใบค่ะสองใบเนาะปุ๊บเขาก็สิมีอีเมลมาว่า หลังจากนั้นเขาก็มีอีเมลมาขอบคุณอิหยังเรานี่ล่ะที่เราทำการยืนยันเนาะยืนยันตัวตนของเราบ่ถึงยี่สิบนาทีค่ะบ่ถึงยี่สิบนาทีโฆษณากลับคืนมาให้บุ๋มภายในมื้อนั้นเลยค่ะ โฆษณาเขาก็กลับคืนมาให้ก็คือ เขามีโฆษณาว่าสิปิดโฆษณาของบุ๋มเนาะเออบุ๋มก็เลยตกใจค่ะบุ๋มก็เลยไปค้นหาวิธีการเฮ็ดนู่นนี่นั่นเนาะก็เข้าไปเบิ่งค่ะ คือว่ามันปวดหัวมากเลยตอนนั้นบุ๋มสิตัดสินใจว่าเอ๊ะจะเอาจั่งใดดีมันบ่ได้แล้วอะจั่งใดเงินเราที่อยู่ในนั้นน่ะเราก็ต้องตอนนั้นบุ๋มบอกกับแฟนแล้วบุ๋มบ่เอาแล้ว ตอนนั้นบุ๋มบุ๋มท้อแล้วเดะค่ะ ตอนที่เขาบอกว่าจะปิดโฆษณาอะค่ะ แฟนก็บุ๋มแฟนบุ๋มก็เลยบอกว่าเธอต้องเอาเงินออกมาให้ได้บ่เธอใจเย็นๆเธออย่าใจร้อนเรารู้ว่าบุ๋มอะเป็นคนใจร้อนค่ะ เดี๋ยวฉันจะพาไปเฮ็ดบัดนี้น่ะบุ๋มยังบ่ทันได้ใส่สมุดบัญชีเอ่อหมายเลขบัญชีการรับเงินเลยค่ะ เพราะว่านี่เนาะบุ๋มจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วก็บุ๋มก็จะมาถามพร้อมค่ะ เพราะว่าบุ๋มรอ พินก่อนก่อนที่บุ๋มจะใส่หมายเลขบัญชีเนาะแต่ว่า พินของบุ๋มยังบ่ได้รับแล้วก็บุ๋มบ่ได้บ่ทันได้ใส่หมายเลขบัญชีจนเท่าปัจจุบันนี้ค่ะ บุ๋มต้องเฮ็ดแบบใดดี เพราะว่านี่เด้อสาเหตุของบุ๋มที่บุ๋มบ่ได้ยืนอ่าบ่ได้ใส่หมายเลขอ่าบัญชีไว้เนาะก็คือตอนนั้นน่ะบุ๋มมีหมายเลขบัญชีของธนาคารอ่าธนาคารอยู่นี่ค่ะธนาคารอ่าเวสเทิร์นเนาะแล้วบุ๋มก็ไปเฮ็ดอ่าบัตรเดบิตไว้ค่ะ บัตรเดบิตก็คือบัตรพวกจ่ายเงินนี่ล่ะค่ะ แล้วบัดนี้น่ะ เงินในธนาคารที่บุ๋ม save ไว้อะค่ะพี่น้อง โดนอ่าพวก scamming ค่ะ scamming ก็คือพวกพวกต้มตุ๋นทางออนไลน์เนี่ยล่ะค่ะพี่น้อง พวก scamming มันดูดเงินออกไป ดูดเงินออกไปพอรู้จั่งใดว่าบุ๋มคือรู้ว่าติเวลาเงินเข้าเงินออกเนี่ย มันจะส่งอีเมลมาให้บุ๋มแม่นบ่พวกแบบนี้น่ะ มันจะเข้าไปดึงเงินทางทางใดบุ๋มก็บ่รู้ค่ะ มันเป็นพวก scamming ก็คือบุ๋มบุ๋มจะมักอ่าบุ๋มจะมักสั่งของทางออนไลน์นำพวก PayPal อะค่ะ ถ้าผู้ใดรู้จะรู้จักเนาะ เออ แล้วบัดนี้มันเลยบอกว่ามีเงินออกเด้อสองร้อยห้าสิบ เอ๊ะ บุ๋มไปเฮ็ดหยังสองร้อยห้าสิบบุ๋มก็ไปติดต่อธนาคารเขาก็บอกว่าบุ๋มเอาเงินออก แต่ว่าบุ๋มบ่ได้เอาเงินออกค่ะพี่น้อง บุ๋มไปเช็กเช็กเนี่ย มันมันเป็นวิทยาทานของหลายๆคนเด้อค่ะ ไปลองเช็กเบิ่งเด้อ เงินเราออกเทื่อละสองเทื่อละนิดละหน่อยแรกๆมันจะเอาออกเทื่อละสองเทื่อละสามไปก่อนค่ะ เทื่อละสองเหรียญสามเหรียญคือมันจะเช็กว่ามันสิสามารถเอาเงินในธนาคารของเราออกได้บ่ทั้งเบิดมันเอาออกไปสี่เทื่อค่ะ ล่าสุดมันออกไปสามร้อยห้าสิบแต่ว่าทางธนาคารน่ะ เขารับผิดชอบค่ะพี่น้อง เขารับผิดชอบให้แต่ว่ากว่าเขาจะคืนเงินมาให้เราก็เป็นเวลาอยู่สามเดือนเนาะบุ๋มเคยเว้าไปมั้งสองสามปีที่แล้วบุ๋มเคยเว้าไปในในคลิปบุ๋มอาจจะ ปีหนึ่งหรือปีกายนี่ล่ะมั้งบุ๋มเคยเว้าไปเนาะค่ะ บุ๋มเคยดูดเอาเงิน แล้วหลังจากนั้นบุ๋มไปเปลี่ยน account ใหม่ค่ะ เปลี่ยน account ของธนาคารใหม่ พอบุ๋มไปเปลี่ยนใหม่แล้วพี่น้อง มันก็ครั้งที่สองที่บุ๋มไปเปลี่ยน account ใหม่ มันก็ยังเอาเงินออกไปได้ พอบุ๋มก็สงสัยอยู่ว่ามันเอาเงินออกไปได้จั่งใด ก็จะมีแค่ก็จะมีแค่ PayPal ที่รู้ของบุ๋มที่บุ๋มไปเวลาไปสั่งของสั่งหยังเนาะค่ะเนาะ พวก eBay จั่งซี้ค่ะ ตัวการเลย พวก eBay ตัวการเลย แล้วก็บ่รู้ว่าผู้ใดเนาะ เราจับโตบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เราจับโตบ่ได้ว่ามันเป็นผู้ใดน่ะค่ะ แล้วหลังจากนั้นบุ๋มบ่เชื่อใจเลยค่ะ <laughs> บุ๋มบ่เชื่อใจทางธนาคารเลย บุ๋มก็เลยไปปิดบัญชีค่ะ ปิดบัญชี account คือยกเลิกเลย เอาเงินสดออกมาเก็บไว้ทุกบาททุกสตางค์ ก็คือถ้าเกิดมีเงินเข้าปุ๊บจั่งซี้ บุ๋มก็สิไปกดออกมาไว้เลยค่ะ ไปกดออกมาไว้ ไปไปธนาคารเลยค่ะ ไปเอาออกมาไว้เลย แล้วบุ๋มก็บ่ใช้บ่ใช้ เอ ที เอ็ม เลยค่ะ บ่ใช้ เอ ที เอ็ม เนาะ บุ๋มเลยบ่มีสมุดบัญชีค่ะ บุ๋มเลยบ่มีหมายเลขบัญชีเนาะ ไปปิด แล้วพอหลังจากอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์หรือสองอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ สองอาทิตย์ที่แล้วที่บุ๋มไป บุ๋มบอกว่าบุ๋มจะไปเปิดบัญชีใหม่ ที่บุ๋มเว้ากับพี่เพิ่นเนาะ ไปเว้ากับพี่เพิ่น อ่า พี่เพิ่นก็พี่นิวค่ะ พี่นิวเกษตรอีสานยุคใหม่เนาะ บุ๋มก็ไปปรึกษาพี่เขาหลายๆอย่างค่ะ เออ บุ๋มก็เลยว่าจะไปเปิดบัญชีใหม่ค่ะ ไปเปิดบัญชี พอบุ๋มไปเปิดบัญชี มื้อนั้นบุ๋มไปวันศุกร์บ่าย บ่ายสามโมงเนาะ บ่ายสามโมง เขาก็เลยบอกว่ามันมันต้องไปเฮ็ด อ่า appointment ไว้เด้อค่ะ ก็คือไปเฮ็ดนัด ไปนัดคิว ไปจองคิวไว้อะค่ะพี่น้อง คลิปนี้อาจจะยาวแหน่เด้อค่ะ แต่อาจก็จะเป็นประโยชน์ให้หลายๆท่านเนาะ อาจจะเป็นประโยชน์ให้หลายๆท่านที่อยู่ต่างแดน หรือว่าผู้ใดที่ยังบ่ได้รับพินน่ะค่ะ แล้วบุ๋มไปเปิดบัญชีค่ะ บุ๋มจะไปเปิดบัญชีคือจะเอา อ่า หมายเลขบัญชีน่ะค่ะ มาใส่ในอัน อันนี้ของเราเนาะค่ะเนาะ พอบุ๋มไปวันศุกร์บ่ายสาม เขาบอกว่าบุ๋มต้องไป มันก็จะค่ำแล้วเนาะ อีกอย่างธนาคารก็จะปิดพร้อม บุ๋มไปวันศุกร์บ่ายสาม เขาก็เลยบอกว่าบุ๋มต้องเฮ็ด appointment ค่ะ ก็คือไปเฮ็ดนัดไว้ บุ๋มก็เลยถามว่า เอ๊ะ บุ๋ม บุ๋มสามารถเฮ็ดได้วันเสาร์บ่ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาเช็กให้ อ่า ทางพนักงานเพิ่นก็เลยเช็กให้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยบอกว่าวันเสาร์น่ะเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าไปเฮ็ดอีกในเขตหนึ่ง ในธนาคารสาขาหนึ่ง ขี่รถไปเป็นสาม สามสิบ ไปกลับก็หกสิบกิโลค่ะ พู้นอยู่ทาง อ่า แอร์พอร์ตพู้นค่ะพี่น้อง ไปทางแอร์พอร์ตพู้นเนาะ เขาก็เลยเฮ็ดนัดให้บุ๋มค่ะ บุ๋มก็เลยไปก็ เออ ก็บ่เป็นหยัง บุ๋ม <laughs> บุ๋มสิไปเฮ็ดจนได้เลยค่ะ บุ๋มก็ไปเฮ็ดเนาะ พอบุ๋มจะไปเฮ็ดแล้วพี่น้อง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เดี๋ยวนี้นะพาสปอร์ตบุ๋มหมดอายุค่ะ คือบุ๋มไปไสบ่ได้เลยตอนนี้ ไปได้แต่เมืองไทยค่ะ แต่ว่าไปบ่ได้มันติดโควิดค่ะพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ได้แต่ว่าเขาก็มีอ่าอ่ากงสุลสัญจรมาอยู่เดือนที่แล้วนะแต่ว่าบุ๋ม บุ๋มอ่าเฮ็ดนัดบ่ทันเนาะก็คือเขาให้นัดทางออนไลน์น่ะค่ะคนมันก็หลายเนาะบุ๋มก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะบุ๋มจองคิวบ่ทันบุ๋มเฮ็ดบ่ได้เลยตอนนี้นะ ไปฮอดธนาคารค่ะพี่น้อง เขาก็ถามบุ๋มว่าบุ๋มมีเอกสารของของวีซาบ่บุ๋มก็เลยปริ้นออกมาให้เขาเบิ่งเบิดทุกอย่างแล้วก็จะมีอ่า อ่าสมุดบัญชีเล่มเก่าแล้วก็จะเป็นพาสปอร์ตแต่ว่าพาสปอร์ตบุ๋มใช้บ่ได้แล้วก็คือเบิดอายุไปแล้วบุ๋มต้องเฮ็ดแบบใดบุ๋มก็ต้องอ่าเขาก็เลยไปปรึกษาอ่า อ่าปรึกษาผู้จัดการเนาะเขาก็มีผู้จัดการอยู่นั่นเขาเลยบอกว่าบุ๋มต้องใช้เอกสารอิหยังแหน่เพื่อยื่นเนาะค่ะเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดพาสปอร์ตมันใช้บ่ได้ต้องมี ต้องมีเอ่อ Medicare Medicare มายื่น Medicare บุ๋มก็ต้องรออีกค่ะเพราะว่าบุ๋มเพิ่งไปเฮ็ดใหม่หว่างอ่าได้ประมาณสามอาทิตย์ค่ะยังบ่มาเลยบุ๋มก็เลยต้องรอ Medicare Medicare ค่ะทีนี้ ต้องรอ Medicare ไปยืนยันเพื่อที่จะยืนยันแทน แทนอ่าพาสปอร์ตค่ะพี่น้อง สรุปคือบุ๋มเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เลยค่ะตอนนี้คือเอาเงินออกมาบ่ได้ก็คือบุ๋มอยากมาถามว่าบุ๋มอะสามารถใช้สมุดบัญชีของแฟนได้บ่ค่ะหมายเลขบัญชีที่บ่แม่นชื่อเราอะค่ะสามารถใส่เข้าไปในนั้นได้บ่หรือว่าจั่งใดเนาะบุ๋มก็บ่รู้บุ๋มก็มาถามเพื่อเป็นความรู้แล้วก็บุ๋มจะได้ไปเฮ็ดน่ะค่ะพี่น้องก็คือตอนนี้น่ะบุ๋มเฮ็ดหยังบ่ได้จักอย่างเลยค่ะคือหยุดไปเลย คือหยุดไปให้โฆษณามันแล่นไปซื่อๆล่ะค่ะก็คือสะสมเหรียญก็คือเกินมาแล้วตอนเนี้ยน่ะแต่ว่ายังบ่มีอีเมลอิหยังมาเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ฟังทันบ่ เอ้า เบิ่งสวนไปนำจนว่าแดดออกนั่งหนาวก็หนาว ถ้าผู้ใดรู้หรือว่ามีอิหยังให้บุ๋มแก้ไขแบบใดก็ ช่วยบุ๋มแหน่เด้อค่ะเด้อ <laughs> ช่วยบุ๋มแหน่เด้อค่ะก็ขอบคุณไว้ณตรงนี้นำเนาะขอบคุณบ่ว่าจะเป็นทั้งทุกกำลังใจอะค่ะขอบคุณทุกๆท่านถ้าบ่มี เอฟ ซี ทุกคนน่ะบุ๋มก็บ่มีมื้อนี้ค่ะคือบุ๋มบุ๋มหยุดไปหลายเทื่อแล้วเนาะบุ๋มท้อไปหลายเทื่อแล้วบุ๋มน่ะมักที่จะเป็นคนใจร้อนพยายามที่จะใจเย็นเข้าไว้ ก็คือบุ๋มฟังฟังแฟนแล้วคือเลาบอกว่าเธอจะมาท้อแบบนี้บ่ได้ให้นึกถึงตอนที่เธออยากเฮ็ดเธอลงทุนอิหยังมาแหน่โทรศัพท์เธอเสียไปสองไปสองเครื่องแล้วขาตั้งกล้องบ่ว่าจะเป็นไมค์กันสั่นนู่นนี่นั่นบุ๋มซื้อมาหมดทุกอย่างแฟนเลยว่าเธอจะมาหยุดตรงนี้บ่ได้เธอต้องสู้ต่อไปบุ๋มก็เลยเออคิดตรงนั้นมาว่า เงินน่ะบุ๋มบ่ค่อยเท่าใดดอกค่ะเพราะว่าก็เราก็เก็บไปเนาะเก็บไปเพราะว่าสิ่งที่เราเฮ็ดได้เราก็ต้องได้สิ่งตอบแทนกลับมาแม่นบ่คะพี่น้องคะ เออแต่ว่าบุ๋มก็ บุ๋มอยากชนะอะค่ะพี่น้อง คือตอนนี้นะบุ๋มอยากชนะ พี ยู ให้ได้ก็คือเขากำลังเล่นอีหยังกับบุ๋มอยู่ แต่ก็มันก็บ่ได้ยากเนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้ยากเกินเกินความสามารถของเราดอกค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีทางออกอะค่ะ เนาะ จั่งใดก็สู้ๆทุกคนเด้อค่ะ บ่ว่าแต่บุ๋มดอกค่ะ คนอื่นก็ยังมี ยังมีปัญหานี้คือกันเนาะ บางคนเขาก็เจอปัญหาแตกต่างกันไปเนาะค่ะ จั่งใดบุ๋มก็ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์เด้อค่ะเด้อ พากันดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนก็สิตกลงมาแล้วเด้พี่น้องค่ะ แดดก็ออก แดดออกแต่ว่าบ่อุ่นดอกค่ะ หนาว เบิ่งแหน่เนี่ย ลูกสาวมานั่งท่านี่ ลูกสาวแม่ ฮัลโหล เหมือนมานั่งท่า ไปกันเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ